This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับผมแบดคุง แล้วก็ซีรีส์ ตัวละครที่เป็นตัว trade นะครับ แล้วก็ เหมือนจะมีประโยชน์แต่ไม่ไม่น่าจะมีนะฮะ อ่าอันนี้ตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อนะ แต่เหมือนเป็นจอมวันบูหรือเปล่า ประมาณมั้ง น่าจะใช่นะผมคิดว่าน่าจะมาจากดราก้อนบอล อ่า มันตีเท่าไหร่ ตีห้าร้อยโอเคลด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  เวอร์ไปเวอร์ไปเริ่มกัน เอาเลยก็ ห้าพัน เอาเลยสองหมื่นเลย สองหมื่น แล้วก็ตัว มีบอลก็ได้เดินนะจ๊ะ ขอดูท่าหน่อยสิ ค่าวางนะครับสี่ร้อย damage ต้นๆอยู่ที่ห้าร้อย damage จ้ะมีออร่าด้วยนะครับพวกตัวดราก้อนบอล อ่ะขั้นที่หนึ่งบวก damage ห้าร้อยแล้วก็ใช้เงินสี่ร้อย ไปที่ขั้นที่สองเลย บวก damage หกร้อยใช้ ค่าอัปเกรด ห้าร้อย มาดูต่อตรงนี้ ขั้นที่สามบวก damage หกร้อยยี่สิบห้า ใช้เงินอัพห้าร้อยห้าสิบ บวกระยะสิบ ปล่อยอะไรสักอย่างเห็นเป็นเลเซอร์สีดำแล้วก็เป็น กระบาด อ่าต่อไปขั้นที่สี่บวก damage เจ็ดร้อย ใช้เงินหกร้อยห้าสิบ อืม ท่าเดิม เออผิดตัวผิดตัว เมื่อกี้ขั้นที่ ขั้นสี่เราไปขั้นที่ห้านะครับ บวก damage แปดร้อย เริ่มตัวแรกหน่อย ขั้นที่ห้านะขั้นที่ห้า อ่ะขั้นที่ห้า เอ้ากดเลยไปไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เทคสองเทคสอง ขั้นที่ห้าบวก damage แปดร้อยนะใช้เงิน เจ็ดร้อยในการอัพ ขั้นหกเปลี่ยนห้านะครับ บวก damage เก้าร้อยหกสิบใช้เงินอัพหนึ่งพัน อุ้ยวงเบลเลอร์เลย เอาตายหาไปแล้ว damage สี่พันสี่พันก็เยอะอยู่นะ ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอ้โห Dimension Slash ด้วยโอ้โหก็เดือด เอาอัพตันแล้วเหรอเร็วจัง ได้ได้ปิดตัวปิดตัวปิดคิวปิดคิวหน้าตอนสอง พันห้าปุ๊บพอเป็นขั้นหกปึ้งจบ ตัวนี้ตีอยู่ที่สี่พันหกร้อยแปดสิบห้านะครับในขั้นสุดท้าย เกียร์เกียร์เกียร์ น่าจะเป็นร่างผู้หญิงของจอมันบูนะ ต่อไป รูเคียร่าง อะไรสักอย่าง ขั้นที่หนึ่งนะ ขั้นที่ศูนย์สิ ค่าวางหกร้อยเจ็ดสิบห้า damage หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ใช้เวลาตีสามวินาที นะไปดูขั้นสองกัน อ้าวกดผิด กดเลยไปหน่อย ขั้นต่อไปนะครับบวก damage หนึ่งร้อยสามสิบแปด ใช้เงินสี่ร้อยห้าสิบ ขั้นต่อไปเลยเปลี่ยนเป็น เอ โอ อี แล้วด้วย บวก damage สามหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบแปดบวก บวกเวลาอีกสามวิใช้เงินสองพันสองร้อยห้าสิบ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เอากดผิดไปอัพขั้นสามก็ได้ เดี๋ยว อ๋อผิดตัว ลวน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  ขั้นที่สอง เป็น circle เอากระตุกเลย กระตุกนะกระตุกนะพอๆกับเยอะ อ่าผิดตัวเยอะ ต่อไปขั้นที่สามหรือเปล่า ใช่ไหมขั้นที่สามเป็น บท damage สองร้อยหกนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่าอีกแล้ว เอาเช็คเงินอัพเท่าไหร่เลยดู แล้วเก้าร้อยนะเงินอัพเก้าร้อย ไปขั้นที่สี่ บท damage หนึ่งร้อยสามสิบแปดใช้ตังอัพหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อ่ามันตอนนั้นจะค้างไปละ ขั้นที่สี่แล้วนะ ต่อไปขั้นที่ห้า ใช้เงินแปดหนึ่งพันแปดร้อยบวก damage สองร้อยเจ็ดสิบหกเปลี่ยนท่าอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นเหมือนเปลี่ยนร่างนะ ไปดูไปดูตัวแรกดีกว่า ไอ้นี่ไปก่อน พันแปดร้อยเปลี่ยนท่า เขาดูที เปลี่ยนเป็นท่าน มันเป็นบางไข่นะเปลี่ยนร่าง จ้ะ เออต่อไปขั้นที่หกบวก damage สี่ร้อยแปดสิบสามแล้วก็ใช้เงินอัพ หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ อ่ะตามละ นะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียง เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.